นศึกษานิเทศและวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทราได้ดําเนินโครงการนิเทศพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM ตามข้อตกลงพัฒนางานประจําปีงบประมาณ2566โดยศึกษานิเทศดุษฎีน้อยใจบุญศึกษานิเทศภัยรัฐพมมาศึกษานิเทศโสพิดาริมวัฒนาพันธ์หน่วยศึกษานิเทศ กิจกรรมที่1นิเทศสร้างความเข้าใจในการดําเนินการจัดการเรียนรู้สร้างสารรค์นวัตกรรมในสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเซาภายใต้การนําของท่านผู้ในการดกรสุพจน์ทองเหลืองกิจกรรมที่2ประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสารรค์นวัตกรรมในสถานศึกษา e x c e l l e n c e Center และ C v ว สาขาวิชาอาหารและโภชนาการการจัดกิจกรรมมุ่งเน้นการพัฒนาสมารรถนะครูในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพและการออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อสร้างผู้เรียนให้เป็นผู้เรียนรู้ตามคุณลักษณะในศตวตรรษที่21และมีทักษะการปฏิบัติงานอาชีพ ครูต้องเป็นผู้ที่ไม่หยุดยั้งการพัฒนาตนเพราะคุณคือผู้สร้างพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงสวัสดีครับผมนายสรศั์ประทิ์ครูประจำสาขาวิชาอาหารและโภชนาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุตรดิตถ์ครับซึ่งเป็นหนึ่งนะครับในผู้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการซึ่งวันนี้นะครับน้องผมจะมาถอดบทเรียนความรู้นะครับแล้วก็สิ่งที่ได้จากการอบรมในวันนี้นะครับซึ่งผมนะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ด้านนะครับ1คือด้านความรู้ 2. คือด้านทักษะ 3. คือด้านสมรรถนะและ4คือคุณลักษณะอภิพึงประสงค์ครับเพื่อจัดการเรียนการสอนและสร้างพัฒนากําลังคนอาชีวศึกษาสู่สมรรถนะสูงซึ่งจะตอบโจทย์และนโยบายของอาชีวศึกษากระทรวงสาธาริการอย่างแน่นอนครับ สวัสดีครับผมครูกรณประพันธ์ฟูฟั่นจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาชาเชีงสาว,วันนี้ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาครูสาขาอาหารและโภชนาการครับจากการอบรมในครั้งนี้นะครับได้ความรู้ในเรื่องของการทำแผนการเรียนรู้การจัด แผนการเรียนรู้ในส่วนของการใช้สมรรถนะเป็นฐานและการจัดการเรียนรู้แบบโปรเจกต์เบสนะครับซึ่งจะนำความรู้การจัดการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐานไปพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงสวัสดีค่ะชื่อนางสาวรณพัฒน์ภูภงค่ะจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาคนครราชสีมาเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการศึกษาในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการสำหรับความรู้ที่ได้นะคะในการเข้าร่วมอบรมการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่21และการจัดทำแผนการเรียนการสอนฐานสมรรถนะโดยใช้กิจกรรมโครงงานหรือ Project Based Learning ค่ะโดยจะนำความรู้ที่ได้ไปจัดการเรียนการสอนเพื่อให้สามารถที่จะนำความรู้หรือศักยภาพนั้นไป พัฒนาและยกระดับในสายงานอาชีพตนพัฒนาประเทศต,ต่อไปค่ะกิจกรรมที่3การนิเทศส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนรู้สร้างสรรนวัตกรรมในสถานศึกษา Excellence Center และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการเป็นการนิเทศแบบเยี่ยมชั้นเรียนในสถานศึกษาเพื่อติดตามผลการจัดการฝึกอบรม เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูจากผลการดำเนินงานครูเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะและออกแบบการจัดการเรียนรู้แบบ active learning เพื่อให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้สู่ผู้เรียนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงสวัสดีครับ จากโจทย์ที่อาจารย์ให้นะคะคือการทำอาหารไทยฟิวชั่น,นโดยการจัดรูปแบบในโมเดลน,นะคะโดยใช้วัตถุดิบพื้นบ้านในชุมชนของนักศึกษาแต่ละคนค่ะโดยวันนี้เราจะนำเสนอาทราวห่อหมกปลานิลซึ่งปลานิลเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่อ,อยู่ตามชุมชนของเราและห่อหมกเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายจึงนำมา ผสมผสานด้วยกันค่ะในจานจะมีองค์ประกอบก็คือจะเป็นซอสกะทิค่ะแล้วก็ข้างล่างที่เป็นสีเขียวนะคะก็จะเป็นกะหล่ำปีลวกค่ะตรงนี้จะเป็นเนื้อปลาลวกนะคะส่วนข้างบนจะเป็นชิ้นห่อหมกประมาณชิ้นหั่นสี่เหลี่ยมวางซ้อนกันเป็นสองชิ้นค่ะตกแต่งด้วยใบมะกรูดซอยใบโหระพาแล้วก็เป็นพริกหั่นซอยเป็นเส้นเล็กๆค่ะแล้วก็จะมีแป้ง้าค่ะซึ่งมาเสริมเป็นอาหารฟิวชั่นเพราะว่าแป้ง้าจะเป็นอาหารของโซนยุโรปแล้วก็ห่อหมกจะเป็นอาหารใน โซนไทยค่ะถ้ทาทำโค์การออกมาเชิงธุรกิจนะครับผมเราก็จะมีการจัดตกแต่งกระผมได้ทักษะนะครับผมการตกแ,แต่งอาหารนะครับผมแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับอาหารด้วยนะครับแล้วก็จะมีศิละปะการตกแต่งด้วยครับผมประมาณนี้ครับ ในลำดับต่อไปเป็นการถอดบทเรียนการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะยึดโยงสมรรถนะวิชาชีพอาหารและโภชนาการโดยคุณครูสหกวันแสนทวีสุขวิทยายลัยอาชีวศึกษาสุริน วันนี้ก็จะขออนุญาตนําเรียนในภาพรวมนะคะเป็นภาพสรุปว่าหลังจากที่ไปฝึกอบรมมาแล้วนะคะได้นํามาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะคะค่ะการนํามาใช้นะคะหลังจากที่ฝึกอบรมมาแล้วนะคะก่อนการฝึกอบรมนะคะในการทําแผนจัดการเรียนรู้นะคะก็จะใช้การเขียนแบบคอนเทนต์ นะคะก็คือเน้นเนื้อหาที่มาจากคําอธิบายรายวิชาเป็นหลักนะคะหลังจากฝึกอบรมนะคะก็ได้ปรับแผนจัดการเรียนรู้เป็นแบบแผนสมรรถนะนะคะก็คือแต่ละหน่วยจะต้องได้งานอะไรออกมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นํามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนก็คือการปรับเทคนิควิธีการสอน ในส่วนอย่างเช่นในส่วนทฤษฎีนะคะแต่ก่อนจะใช้เทคนิคการบรรยายเป็นหลักนะคะค่ะหลังจากที่ฝึกอบรมมานะคะก็ได้เรียนรู้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning นะคะก็ได้นำมาปรับใช้ในหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วยของรายวิชามากขึ้นค่ะกิจกรรมที่4เวทีแรกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อคัดเลือก Based Practice ในการจัดกิจกรรม เป็นการถอดบทเรียนจากการประชุมปฏิบัติการในกิจกรรมที่2เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้แชร์ประสบการณ์องค์ความรู้และแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศส่งผลลัพธ์ต่อการพัฒนาผู้เรียนครูได้นำเสนอการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรอาชีวศึกษาพุทธศักราช2565โดยยึดโยงคุณวุฒิวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับสถานการณ์จริงในการประกอบอาชีพตามตัวชี้วัดคุณภาพของสถานศึกษา e x c e l l e n t และ CVM สาขาวิชาอาหารและโภชนาการผลรับจากการจัดกิจกรรมครูได้เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ2 ครูได้เผยแพร่นวัตกรรมผ่านสื่อเทคโนโลยีโดยสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ผ่านบทความเรื่องเล่าสร้างพลัง 3. ครูประยุกต์ใช้เทคโนโลยีในการจัดทําทําเนียบรุ่นค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวอนนนอินแก้วนะคะเป็นคุณครูคจากวิทยาลัยอาชีวศึกษานคาปรปฐมค่ะค่ะสำหรับการพี่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมในกิจกรรมที่4การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในส่วนของ Excellence Center นี้นะคะก็มีความาดีใจค่ะที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเพราะว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยสามารถที่จะนำเอาในส่วนของเ,อเนื้อหาความรู้ที่ท่านวิทยกรนะคะมอบให้นะคะไปปรับใช้กับการจัดการเรียนการสอนที่วิทยาลัยไ,ได้นะคะเพราะว่าในส่วนของข้อมูลบางอย่าง ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้มีความเหมาะสมนะคะตามคําแนะนําของท่านวิทยากรค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุริยานีบาราเฮงค่ะจากภาวิชาอาหารในโภชนาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาปัตตานีค่ะวันนี้รู้สึกมีความ,มดีมากเลยค่ะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้และคาดหวังว่าจะเอาผลงานที่เกิดขึ้นนะคะรวมถึงผลลัพธ์นะคะไปสะท้อนให้กับผู้เรียน ให้มีการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมและมีคุณภาพมากขึ้นนะคะรวมทั้งคาดหวังว่าการจัดการการเข้ามาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะจะสามารถทําให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนอย่างมีความสุขและจบอย่างมืออาชีพอย่างที่น่าเรียนได้ว่าหวังไว้่ะกอบคุณค่ะค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะทีมงานจากหน่วยศึกษานิเทศนะคะที่ร่วมร่วม ให,ให้โครงการดีๆกับวิทยศาศาสตร์ศาสตร์จึงเซานะคะตั้งแต่กิจกรรมที่1จนถึงกิจกรรมที่4นะคะซึ่งในกิจกรรมนี้นะคะเราก็ได้เป็นการทํากันมาอย่างต่อเนื่องจากในปีที่ผ่านมาซึ่งก็ครูต่างๆเนี่ยก็รู้สึกชื่นชมนะคะชื่นชอบแล้วก็ได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ต่างๆจากที่วิทยาลัยได้เป็นศูนย์บริหารเครือข่ายผลิตและพัฒนากาลังคนนะคะ c m สาขาอาหารและภชนาการซึ่งหนึ่งในกิจกรรมที่เราต้องดําเนินการก็คือในเรื่องของการพัฒนาครู ซึ่งหลักสูตรของเราเนี่ยได้พัฒนาปรับปรุงไปแล้วเมื่อปี25 6 5ในการจัดถึกอบรมเนี่ยครูได้เปลี่ยนแผนการสอนฐานสมรรถนะซึ่งสอดคล้องกับหลักสูตรที่เราได้ปรับปรุงแล้วนะคะแล้วก็ครูเนี่ยก็จะนําความรู้ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยไปต่อย,ยอดนะคะให้กับวิทยาลัยของตัวเองนะคะซึ่งมันก็จะทําให้การเรียนการสอนในสาขาวิชาอาหารและพุชนาการเนี่ยมีมีตรงนะคะตรงกับสมรรถนะต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไว้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับ ผมนายสุพจน์ทองเหลืองพุ่มในการวิทยาลัยอาชีวศึกษาชเชิญซานะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ทางหน่วยศึกษานิเทศได้ร่วมกับวิทยาลัยอาชีวศึกษาชเชิเซา์จัดโครงการสร้างสรรค์นวัตกรรมการจัดก,การเรียนรู้ในสถานศึกษา Excellence Center และสถานศึกษา CVM โดยยึดโยงมาตรฐานอาชีพกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพและสมรรถนะที่สประกอบการต้องการ การจัดโครงการในครั้งนี้นะครับจะผลิตและพัฒนานกำลังคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาสู่มาตรฐานอาชีพนะครับที่เป็นความต้องการของสารประกอบการและในระยะที่4นะครับในวันนี้นะครับเราก็ได้จัดโครงการค้นหานะครับสุดยอดของนวัตรกรรมหรือ best practice นะครับเพื่อเป็นโมเดลให้กับคุณครูในการจัดการการสอนนะครับสำหรับ สถานศึกษาอื่นๆนะครับตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษามากๆในการจัดการเรียน,นการสอนให้นักเรียนมีสมรรถนะอาชีพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการครับ